รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการ
เฮฮาบ้ากอล์ฟ
วาไรตี้ซีรีส์ comedy สนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องราวของกอล์ฟอย่างนี้นะครับพบกับคุณปูพันนาและผมตู่ธนาวุฒินะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและก็สามารถที่จะชม rerun ได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันพุธเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้นะครับ
ครับผม
เรื่องราวของเราก็ยังคงบรรจุไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็เรื่องราวที่น่ารู้เกี่ยวกับกอล์ฟมากมายเหมือนเคยครับ
ครับหลากหลายเลยครับซึ่งตอนนี้
สนุกสนานมาก
fever มาก
นะฮะ
แล้วก็โอ้โหโปรไทยได้ที่สองบ้างธงชัยใจดีกิรเดชพรหมิสวัสดิ์ผ่านการตัดตัวรายการแมตช์ใหญ่
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู โอ้โหพี่
นะครับ
เป็นความภูมิใจของคนไทยมากๆ
แน่นอนที่สุดนะครับรายการของเรายังอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของ Golf Society เนี่ยวันนี้เรามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนักแต่งเพลง
ขวัญใจบ้านอยู่ไหนเล่า
อาจารย์เรืองยศพินทอง
ครับ
อารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีเพราะว่าผมเเคยออกรอบกับท่านหลายครั้งเป็นคนที่เฮฮาตีผิดก็หัวเราะตีดีก็หัวเราะนะครับแล้วก็น้ำเสียงของแกนี่คือ
ครับ อืม ครับ
คืออาจารย์เรืองยศผมผมจะจะเรียกส่วนตัวว่าพี่ตึงนะครับแกเวลาแกร้องเพลงของอาชายเมืองสิงห์โอ้โหเสียงแกเนี่ยเหมือนมาก
ครับ ส่วนในช่วงของกอล์ฟแสลงวันนี้นะครับเรายังมีศัพท์ของกอล์ฟที่น่าติดตามอีกหลายต่อหลายคำที่หลายคนอยากจะรู้
แคดดี้เท่าไหร่อ่ะ
อายุเหรอคะนาย
ส่วนจะเป็นคำอะไรนั้นต้องติดตามนะครับและก็ช่วงใหม่ล่าสุดนะครับที่เราเพิ่งจะบรรจุเข้ามาในรายการของเรานะครับเป็นเรื่องราวของ Family Golf Kids นะครับเป็นเรื่องราวของเด็กๆที่ชอบเล่นกอล์ฟน่ารักมากทีเดียวครับ
เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว
ครับ
ว่าเด็กนี่ได้อะไรจากกอล์ฟบ้างถ้าเล่นกอล์ฟเรื่องสมาธิเรื่องอะไรต่างๆเรื่องสุขภาพร่างกาย
ฮะ
ความคือถ้าคุณพ่อเล่นกอล์ฟด้วยมีลูกเล่นกอล์ฟด้วยแล้วเราจะได้รู้ว่ามันมีความสุขแค่ไหน
นะครับ
ครับผม
เราไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของรายการของเราได้เลยครับ
ตกทรายเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยห้าสิบหลาค่ะนาย
โอเค
สวัสดีครับพี่อ้อมครับสวัสดีครับโอ้โ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้อมครับ
หเพิ่งเห็นวงสวิงวันนี้นะฮะได้ยินแต่ชื่อเสียงว่าเป็นนักกอล์ฟที่ผมสวยและวงสวิงยังสวยอีกด้วยนะฮะ
แย่มาก
ครับ
ครับ
โดนหลอกวะครับ
เปล่าเลยฮะวงสวยจริงๆฮะได้ข่าวว่าตีไกลมากเลยฮะอยากจะถามพี่อ้อมว่าตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเพลงเนี่ยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
กำลังคุยคุยกันอยู่
ครับ
กับค่ายด้วยแล้วก็กับน้องๆที่ร่วมกันทำงานแต่ว่า ตอนนี้ยังมีคอนเสิร์ตอยู่
อืม
ยังมีทั้งอินคาแล้วก็มีผมไปคนเดียว
ครับ
มีไปร่วมๆกับน้องๆ
แล้วมีเวลามาออกรอบอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ต้องออกกำลังกายครับ
เล่นกอล์ฟมากี่ปีแล้วครับคุณอ้อม
สองพันสี่ครับ
โอ้โห
นานแล้วครับเพราะว่าผมตอนผมเล่นใหม่ๆก็เคยออกรอบกับพี่อ้อม
ครับ
ตอนนี้เขาเป็นโปรไปแล้ว
โอ้ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงครับ
โอ้โห
ผมยังต้วมเตี้ยมอยู่เลย
มาหลงเสน่ห์กีฬากอล์ฟได้ยังไงครับ
อิทธิพลจากไทเกอร์วูด
อ๋อยุคที่
อื
ตรงนั้นกำลัง
ไทเกอร์วูดส์ดังครับ
ม
กำลังบูมมาก
ครับ
แล้วก็เห็นเขาเล่นก็ก็สนุกดีนี่
อืม
ด้วยความเก่งของเขาอะไรเงี้ยก็เลย
ครับ แล้ว
เลยลอยตาม
แล้วหลังจากที่พอได้ทดลองเล่นดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเสน่ห์ของกอล์ฟมันอยู่ตรงไหนครับ
ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นอยู่กับตัวเองไม่มีใครเป็นคู่แข่งทุกอย่างคือสติของตัวเราเองล้วนๆไม่มีผมว่าไม่มีคือใครใครที่ไม่เคยเล่นกอล์ฟเนี่ยไม่ไม่อาจจะไม่รู้ตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราเดินกันในก๊วนสี่ห้าคนเนี่ย
อืม
สี่ห้าคนนี้ไม่ใช่คู่แข่งเราคู่แข่งเราคือ
ตัวเราเอง
ตัวเราเอง
อยู่ในอยู่ในใจ
อ๋อแล้วครับ
เพราะว่ากอล์ฟไม่ใช่กีฬาปะทะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อยู่กับตัวเองแล้วก็พัดเนี่ยคือเลยวงกิฟมันนิดนึง
ระยะระยะขาสั่น
ระยะขาสั่น <laughs> ขนาดคือระดับคือ world class อย่างเช่นโปรธงชัยของเราเนี่ย
ใช่
อืม
คือพัดนั้นคือแค่นี้มัน pressure มากครับ
ครับ
ไม่งั้นก็
สิบล้านไงพันละสิบล้าน
ไม่ไม่ไม่งั้นเป็นที่สองเดี่ยวแล้วอ่ะอืมใช่ไหม
ใช่
ถามพี่อ้อมนิดหนึ่งฮะเวลาที่เล่นกอล์ฟเนี่ยพี่อ้อมคิดว่าพี่อ้อมเป็นนักกอล์ฟสไตล์ไหนประมาณตีไกลได้ตรงถึงธงพัดดีหรือเปล่ายังไงฮะ
เออผมเป็นเป็นคนตีกอล์ฟที่ไม่ ไม่ไม่ค่อยได้ระยะ
คือระยะไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แต่ว่าผมว่าผมผมเป็นคนแก้ไขดี
อือฮึ ลูกแก้ไขดีลูกข้างกรีนดี
แล้วก็ลูกพัด
อันนี้ confirm ครับ
อ๋อ นะฮะ
คือพี่อ้อมเป็นคนที่ตีพอระยะไม่ไกลมากเนี่ยคือมันอยู่ไม่เข้าอุปสรรค
ครับ อืม อืม
แล้วก็คือ approach ไปอาจจะ คือไม่ไม่ไม่ถึงก็เข้าไปชิปดำได้แล้วก็ทำพาร์ได้
ครับ อืม ฝีมือดีๆอย่างนี้เนี่ยเคยทราบมาว่าสกอร์ที่ดีที่สุดเคยทำไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าสามสิบหก
สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหกนี่โอ้โหไม่ธรรมดา
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ
ฟลุกครับฟลุก
เลยนะครับ วันนี้คงจะต้องฝากปูไปด้วยนะฮะไปดูว่าช็อตที่สองดูว่าจะต้องแก้ไขหรือเปล่าแล้วก็ช็อต approach ช็อตขึ้นกรีนตลอดจนลูกพัตต์เนี่ยทำได้ดีขนาดไหนแล้วเดี๋ยวปูเขาจะกลับมารายงานผมครับ
ครับ
ผมเชื่อมือพี่อ้อมอยู่แล้วครับ
ตามไปดู นะฮะฝากด้วยครับปู
ได้ครับยินดีครับพี่ครับ
ครับเชิญครับ
นี่ลูกสั้นนี่คือไม่ธรรมดานะเนี่ย
สั้นไป
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราไปพบกับช่วงของ Golf Society ครับ
หอม มาลัย ที่ชายรับมา จากเจ้า รับมาจากสาว เล่นเอาหัวใจชาย สั่น พวงมาลัยนี้จะคอย ผูกพัน ต่างพยานรักกันฮัลโหลฮัลโหลว่าเสียงกล้องยังกันอยู่ในห้องอัด <laughs> เสียงเพราะต่างพยานรักกัน ไม่ว่าคืนหรือวัน
เสียงใครอ่ะ
คิดรำพันถึงเธอ หลับละเมอเพ้อไป แม่พวงมาลัย ขวัญใจบ้านอยู่ไหนเล่า แม่พวงมาลัย ขวัญใจบ้านอยู่ไหนเล่า
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หนูเจอของดีแล้วค่ะวันนี้ Golf Society ของเรา เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นปรมาจารย์เรื่องอะไรตามปุ๋ยมาค่ะ มาเร็ว
นอน พัน
โอ้โห ปรบมือไม่ธรรมดานะเนี่ย
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดี
เดี๋ยวเราไปนั่งกันก่อนไหม
โอเค
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเราต้องนั่งคุยกันซะหน่อยละอาจารย์โอ้โหแล้วหนูได้ยินเสียงอาจารย์มาตั้งแต่ในห้องน้ำแล้วนะ
ห้องน้ำผู้ชายเข้าไปได้ไง ฮะ
แอบเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายมา
นี่ที่แต่งตัวผู้ชายใช่ไหม
แล้วได้ยินเสียงหอมมาลัยพี่ชายใช่ไหมอาจารย์ร้องไง
ใช่เสียงอาจารย์นี่เองไม่ใช่พอชายเมืองสิงห์นะเพราะชายเมืองตึง
อาจารย์ เพราะใช้มือตึง <laughs> เอาวันนี้ Golf Society ค่ะอาจารย์ขออนุญาตอาจารย์นั่งพูดคุยกับอาจารย์ซะหน่อยนี่คือคุณผู้ชมอาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองค่ะหลายท่านรู้จักดีเป็น
ครับ ยินดี ครับผม สวัสดีครับ
commentator อยู่รายการชิงช้าสวรรค์
เป็นผู้บริหารอยู่ที่ค่ายเพลงอาสยามในเครือบริษัทไอซ์จำกัดมหาชนด้วย
ถูกต้องค่ะว่า
นั่นคืออาชีพหลัก
นั่นคืออาชีพหลักใช่ไหม
ใช่
และตีกอล์ฟล่ะตีกอล์ฟคืออะไร
คืออาชีพที่สอง
เดี๋ยวเบื้องต้นขออนุญาตถามเรื่องราวเกี่ยวกับกอล์ฟหน่อยอาจารย์เริ่มเล่นกอล์ฟมานานแค่ไหนแล้วคะ
น่าจะสี่ปีครึ่งเดี๋ยวเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเนี่ยก็จะครบรอบห้าปี
อืม
วันนั้นจำได้ว่าไปออกรอบครั้งแรกในชีวิต ที่เมืองเอกวังน้อย
เป็นยังไงนี่เราเราเราซ้อมมานานหรือยังหรือเรือออกรอบเลย
อ๋อต้องมีการไดได
ได้แล้วอะไรแล้ว
ไดก่อนคือจับวงแล้วเป็นแล้วแต่ไม่กล้าไปออกรอบโปรแคทเนี่ย
ค่ะ
กับพี่เนนสุภชัยอ่ะบอกว่าพี่มาเขากันครบแล้วนี่ ลองออกรอบกันสักเก้าหลุมไหม
แล้วเป็นไงครับเป็นไงอาจารย์ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
พี่แคทเป็นคนจับซิงที่เลยอ่ะ
เปิดซิงอาจารย์เหรอ
เปิดซิงเออแคทรัตการ
นั่นไงอาจารย์ค่ะ
กับพี่เนน สุภชัย
ค่ะ
กับพี่ตึงออกรอบกัน
เป็นไงวันแรก
พี่ว่ามันน่าจะหกสิบเก้านะสกอร์
จริงเหรอคะ
รอบละนะ หลุมเก้าหลุมนะ
เก้าหลุมออกหกสิบเก้า
ใช่หรือเจ็ดสิบประมาณนี้
หูพี่ก็โอเคนะรอบแรกเลยโอเคครั้งแรกในชีวิตนะ
โอเคไหม แต่ก็ตีโดนนะ
โดนใช่ไหมคะโดนลูกใช่ไหม
โดนโดน โดนแต่ว่ามันแค่แบบว่าแหมมันไม่สวยเหมือนมันกะไม่ได้ขอให้มันโดนลูกก่อนนั่นคือครั้งแรกเมื่อสักสี่ปีครึ่งที่แล้ว
อืม สี่ปีครึ่งที่แล้ว
คือที่แรกเนี่ยเราก็ดู ดูในทีวีเราก็ดูผู้หลักผู้ใหญ่ตีกอล์ฟนะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราจะไปหาผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเขาตีกอล์ฟอยู่
ค่ะ
เราต้องไปนั่งรอ
ค่ะ
เอ๊ะถ้าอย่างนี้ เราไปตีกอล์ฟด้วยไม่ดีเหรอ
เออไม่ต้องรอด้วย
ไม่ต้องรอก็ไปตีด้วยกัน
อ่าฮะ
มีอะไรก็คุยไปในสนามกอล์ฟ
ค่ะ
อยาก อยากหนึ่งผมชอบสีสันของถุงกอล์ฟชอบสีสันของสนามกอล์ฟมันเขียวดีนะมันน่ารักดีนะ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะเท่าที่หนูสังเกตอาจารย์อะ
อ๋อ
การแต่งตัวอาจารย์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
เคยถ่ายเคยเห็นไหม
เห็นบ่อยมาก
คือเป็นคนที่เป็นศิลปะ ชอบสีสัน
เออ ค่ะ
เสื้อผ้าก็ต้องมีสีสันเวลาอยู่ในสนามนี่อยู่ไกลๆเนี่ย
ค่ะ อ่า
เกิดว่าเขาอยากอาจารย์ตึงอยู่ไหนอาจารย์ลิงยศอยู่ไหน ก็ยังไงใส่ชุดสีฟ้าๆอยู่นั่น
เด่นเป็นตระหง่านกันเลยทีเดียวใช่ไหม
อยู่หลุมไหนก็เห็นตีไม่ดีแต่เอาเด่นไว้ก่อน
เออ
แต่งดี
คอนเซ็ปต์เดียวกันหนูเลย
แต่งตัวดีไว้ก่อน
ขออนุญาตถามอาจารย์หน่อยดีกว่า อาจารย์เนี่ยหลาย ๆ ท่านทราบกันดี เป็นคนในวงการบันเทิง เรียกได้ว่าคร่ำหวอดอยู่ในนี้เลยก็ว่าได้ ทำทั้งในฝ่ายของสตริง ในฝ่ายของลูกทุ่งนะ เป็นศิลปินคนหนึ่งอะร้องเพลงก็เก่ง อาชีพนี้กับนักกอล์ฟเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันมาได้ยังไงล่ะอาจารย์
กอล์ฟเนี่ย มันเข้าได้ทุกวงการ
ค่ะ
เข้าได้กับทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
และกอล์ฟเนี่ย เล่นจนถึงอายุเก้าสิบยังเล่นอยู่เลย
ใช่ไหม
เคยเห็นคนอายุเก้าสิบตีกอล์ฟ
อื
เขาก็เดินเข้าไปคนเดียวเขาไม่ได้แข่งใครเขาตีตีไกลด้วยนะไม่ใช่ตีธรรมดานะ
ม อืม
คือสู้เราตีตั้งแต่อายุสิบขวบ
ค่ะ
เก้าสิบเราก็ยังตีกอล์ฟได้ฉะนั้นเป็นกีฬาประเภทเดียวที่คิดว่าจะออกกำลังกายได้อย่างยาวนานที่สุด
อ่า
เตะฟุตบอลก็เตะไม่ได้ละสี่สิบห้าสิบก็เตะฟุตบอลไม่ได้ละ
แปลว่าอาจารย์เคยเล่นฟุตบอลมาเหมือนกัน
เคยเล่นไหมเหตุผลของคนตีกอล์ฟเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องมีวินัยนะตีกอล์ฟเนี่ย
อืม
คุณจะเป็นใครไม่รู้ล่ะมาเจอในสนามกอล์ฟรู้ว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดี
ใช่ไหมอาจารย์
นิสัยมันออกเลยนิสัยมันออกเลย
นิสัยแล้วทำไมต้องชี้มาทางหนู
นิสัยมันออก ไปซ่อนอยู่ในป่าแล้วก็เจออะไรเงี้ย แสดงว่าคุณไม่มีวินัยคุณโกหกเพื่อน
อ๋อ เคยเจอใช่ไหมอาจารย์แบบเนี้ย
แหมเราก็เคยทำ มันก็ตกเขาเล่นโลกันมาครับมันมีวิธีแบบเล่นตามเกมกฎสนามแล้วมีกฎโลกันกฎโลกันก็คือตกอยู่ตรงไหนก็ต้องตีตกอยู่พื้นปูนซีเมนต์อะไรก็ต้องตีทีนี้เราก็ห่วงไม้เราโอ้โหไม้
ค่ะ อืม อืม
ถ้ามันตีมันตีมันก็หักไง
หักได้อะไรได้อืม
แล้วบอกว่า ขออนุญาต drop
ก็บอกเขา
แต่ว่าโลกัน drop ไม่ได้
อ๋อ
ต้องเสียช็อตนะ
อ๋อค่ะ
แต่บางทีมันก็ปิ่มปิ่มมันยังไง <laughs> ว่า บอกแค่นี้
เอาที่สบายใจแล้วกัน
โอเค กีฬากอล์ฟเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองและซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูง
ค่ะ
ฉะนั้นกีฬากอล์ฟเนี่ยใครไปเล่นกอล์ฟด้วยกันเนี่ยจะรู้เลยว่าใครอารมณ์ยังไง
อืม
อารมณ์ฉุนเฉียวไหม
อืม
ใจร้อนไหมโกหกเพื่อนโกงเพื่อนไหม
อ่า
ถ้ามันโกงนี่ แค่กอล์ฟมันยังโกงเลยแล้วเงินร้อยล้านพันล้านจะไม่โกงเราไง
ใช่ใช่อาจารย์พูดอย่างนี้เนาะ
ฉะนั้น
อาจารย์เล่นกอล์ฟมาสี่ปีครึ่งเกือบห้าปีแล้วเนี่ย
ฮะ
กอล์ฟให้อะไรกับอาจารย์บ้างคะ
หนึ่ง ให้ความรู้สึกที่ดีกับ การออกกำลังกายอยากไปออกกำลังกายนี่อันดับแรกเลยคนเราจะขี้เกียจออกกำลังกายบอกว่าไม่มีเวลา
ค่ะ
ตอนนี้นะ มีคนชวนตีกอล์ฟบอกว่าประชุมเอาไว้ก่อนไปตีกอล์ฟ
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ฝากอะไรถึงแฟนๆรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนะครับวันนี้ที่มาเจาะชีวิตการกีฬาของเรืองยศพิมพ์ทองซึ่งกีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่มีความสนุกร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูงและ connection มีความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนในงานด้วยกันและก็และก็กลุ่มงานงานอีกหลายๆงาน ต่อยอดธุรกิจได้นะครับมาเล่นกีฬากอล์ฟครับเพื่อสุขภาพและมิตรภาพที่ดีครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
เอ่อประมาณแปดสิบหลาค่ะนะ
ขึ้นซ้ายขวา
ขึ้นขวาค่ะ
ขึ้นขวาโอเค
โอ้โหพี่อ้อม
อ้าว
นี่ลูกสั้นนี่คือไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
สั้นไปลูกชัดที่สั้นไป
ไม่ผมว่าคือระยะในชิปเข้ามาแล้วก็อกแบบลักษณะอย่างนี้คือพี่ทำพาผมเห็นแล้วพี่เก็บได้ทันธงนิดนิด
เบอร์ดี้ดีไหม อย่าอย่าอย่าไปหวังพา <laughs> ต้องหวังเบอร์ดี้แล้วระยะนี้
อือหือ
ไปเลยจ้ะ
ขวาค่ะ
ขวาขึ้นลง
ประมาณ สักหลุมหนึ่งนะคะ พัดแบบ
พัดแบบอะไร
มา ผมดูว่าขึ้นนิดๆนะ
เลี้ยงลูกลูก
ขึ้นเหรอแคดดี้บอกลง หลุมหนึ่งทางขึ้น
นิดหน่อยนิดหน่อย
ต้องเบอร์ดี้นะปู
เฮ้ยโถ่เอ้ยเบาไปหน่อย
โอ้ ไม่ดูลายหญ้าตรงนี้ไงมันไปทางนู้น
ใช่ฮะคือค่อนข้างเยอะแล้วก็คือมันทางขึ้น
ต้องโทษ คนตัด <laughs> อย่าไปโทษเรา
<laughs> โอ้นี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่
นะครับ
ผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อมฮะก็ที่มาให้เกียรติกับรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนะครับ
ยินดีครับ
ก็ฝีไม้ลายมือก็ยังยังเหนียวแน่นอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่ วงสวิงที่รุนแรงดุดันแต่ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ากอล์ฟเหนียวนะครับ
ก๊อฟไม่ได้ใช้แรง
<laughs> ใช้ตรงนี้ครับเป็นคนที่ plan เกมค่อนข้างดีมากสำหรับพี่อ้อมอินคาของเรานะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ากอล์ฟก็เป็นกีฬาที่ไม่ได้ใช้แรงเท่าไหร่นะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาคิดมาให้ก้าน อาร์ เอส ก้านเหล็กนู่นนี่นั่นคือ
ให้เหมาะกับสวิงเรากับความเร็วของเรา
ใช่ ไม่อย่างนั้นคนอายุเจ็ดสิบแปดสิบ
ก็ตีไม่ได้
ใช่
นี่คือพี่อ้อมใช้อุปกรณ์ให้คุ้มค่า
ครับ
แล้วใช้สมองให้เยอะ <laughs> อันนี้เป็นพวก swinger นะครับ swinger คือใช้สวิงตีไม่ใช่แบบนักกอล์ฟแบบ hitter แบบอัดแบบสามร้อยกว่า
ไม่ คือไม่มีแรง
<laughs>
ไม่มีแรงนั่นเอง
อ่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอขอบพระคุณ
ยินดีครับยินดีครับ
พี่อ้อมอินคาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับแล้วก็ขอให้เล่นหลุมต่อไปเอาเบอร์ดี้เยอะๆแล้วกันนะครับพี่
หวังว่าครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชม พบกันในช่วงต่อไปครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนะครับที่ ให้เกียรติผมมาร่วมรายการวันนี้ ถือว่าเป็นรายการกีฬาดีๆอีกรายการหนึ่งที่ ผมว่าคนที่ชอบกอล์ฟน่าจะ ติดตามชมกัน เยอะแน่ๆ
ช่วงนี้ตามคุณปูพันหน้ากับน้องปุ๋ยนะครับไปดูความน่ารักน่ารักของบรรดาเด็กๆในช่วงของ Family Golf Kids ครับ
คุณผู้ชมครับ รายการเฮฮาบ้ากอล์ฟของเรานะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัวนะครับ
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าช่วงที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยากจะสนับสนุนนะครับลูกๆหลานๆที่อยากจะให้ตีกอล์ฟนะครับก็ควรจะชื่นชอบช่วงนี้ซึ่งมีชื่อช่วงว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่กำลังกำลังฝึกสอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นะก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนเนอะพี่ปูเนอะ
ผมนี่คือโปรไทม์ใช่ไหมครับ
ครับผมโปรไทม์ครับ
เป็นโปรหนุ่มนะครับเป็นไงบ้างครับสอนเด็กนี่ยากไหมครับ
<laughs>
อ๋อไม่ค่อยยากครับ
จริงเหรอไม่ยากนี่จริงเหรอคะพี่ไทม์
จริงครับผม
แต่ละคนนี่มีใครแสบที่สุดในในกลุ่มเนี้ย
ไม่ค่อยยาก แสบที่สุดก็น่าจะเป็นคนเนี้ยฮะน้องยูริ
น้องยูรินะฮะก็เป็นไงฮะครอบครัว ผู้ปกครองอย่างเงี้ยครับมีปัญหาบ้างไหมอะไรไหมคือเวลาเขาฝากเด็กๆไว้ไว้กับเราอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ถ้าจะสอนให้ไม่มีปัญหานะฮะเขาต้องมีจิตวิทยาในการสอนเด็ก
ครับ อื
อ
นะครับต้อง
ม
ืม
เรียนรู้เลยเบื้องต้นเลยต้องมีจิตวิทยาในการสอนเด็ก
เพราะฉะนั้นโปรไทม์ก็จะต้องจบจิตวิทยามาก่อน
ครับเรา อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นประสบการณ์ว่าเด็กทุกคนน่ะนิสัยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
นะฮะเราก็ต้องรู้ว่าเด็กคนนี้เราจะทำยังไงให้เขาสนุก
แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยพี่ปูว่าทุกทุกท่านทราบดีนะคะว่าการที่เราจะฝึกสอนอะไรเด็กสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ใช่ครับ
ยิ่งเป็นอันนี้เป็นสอนกอล์ฟด้วยน่ะ
ฮะ
กอล์ฟนี่ก็ขนาดคนโตธรรมดายังตีกันไม่ค่อยจะได้เลยอันนี้นี่ความยากง่ายของโปรไทม์โปรไทม์มีวิธีเคล็ดลับอะไรยังไงที่จะเอามางัดใช้กับน้องๆ
คือเด็กส่วนใหญ่อ่ะเขากลัวอยู่แล้วเขาต้องมีความกลัวเป็นพื้นฐานอยู่แล้วกลัวโดนดุกลัวโดนว่ากลัวโดนด่าอะไรสารพัด คือเราจะสอนแบบสนุก ปน ดุ
กอล์ฟเนี่ย สำหรับครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยครับให้อะไรครอบครัวบ้างให้อะไรเด็กบ้าง
ต้องเรียนในเบื้องต้นก่อนคือผู้ปกครองเนี่ยนำบุตรหลานนะฮะมาเรียนกอล์ฟเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย บังคับมาเรียนก่อน คือชอบชอบกีฬากอล์ฟบางคนพ่อแม่ตีอยู่อย่างเงี้ยคืออยากให้ลูกตีแต่ลูกก็ยังไม่ชอบใช่ไหม
อืม
คือเราก็ต้องมีจิตวิทยาในการสอนว่าทำยังไงให้ลูกชอบเล่นกอล์ฟ
อ๋อ
แล้วพี่ดามทำยังไงไหนลองเล่าให้หนูฟังแบบสั้นๆทำยังไงอะสมมติว่าลูกคุณพ่อคุณแม่อยากให้เล่นกอล์ฟแต่ลูกไม่อยากอะร้องไห้ไม่เอาหนูจะไม่เล่นอ่าสมมุติเป็นอย่างเงี้ย
เราก็ต้องมี บางคนก็ต้องมีของรางวัลให้ของเล่นอะไรให้
อ๋อค่ะ
อะไรประมาณนี้
กอล์ฟให้อะไรบ้างสำหรับเด็ก
ครับ ความมีวินัยในการฝึกซ้อม
อื
ครับ
นะฮะ
ม
คือกอล์ฟเนี่ยเสน่ห์ของมันคือแข่งกับตัวเอง
แข่ง
ค่ะ
ใช่ผมก็ไม่ไม่ใช่กีฬาปะทะ
ใช่มันเป็นกีฬาแข่งกับ
คืออยากอยากเก่งนี่ก็คือว่าต้องซ้อมต้องมีวินัยในการฝึกใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องชนะใจตัวเองให้ได้
มัน pressure มันเยอะมันกดดันมาก
ใช่ครับ แล้วพอต้องเราต้องชนะใจตัวเองเนี่ยมันต้องเกิดการฝึกซ้อมเยอะพอฝึกซ้อมเยอะเนี่ยทำให้เด็กอ่ะเกิดวินัยโดยอัตโนมัติ
อืม เกิดวินัยเองแล้วก็เกิดสมาธิเอง
ใช่
แทนที่เขาจะไปไปเล่นเกม
ดูการ์ตูน
ติดเกมดูการ์ตูน
ดูการ์ตูน
อ่า
เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้
อันนี้มาออกกำลังกายด้วยใช่ไหมแล้วก็โตขึ้นไปอาจจะเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติมันยังไงฮะมันยังไงทีมชาติก็ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นตอนนี้หนูโดนก่อกวนนะพี่
ใช่ออกกำลังกาย
อ๋อเขาเป็นเรื่องปกติฮะอยู่กับเด็ก
ปู เราเราคุยกับพี่ทามมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับน้องๆหน่อย ไหนใครโยนอันนี้มามาขอคุยคนแรกเลย เป็นไงครับพ่อกางเกงฟ้าหนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์
ชื่อนนท์ชื่อนนท์เรียนกอล์ฟมานานแค่ไหนแล้วครับ
สี่ปี
สี่ปีเรียนกับพี่ทามเป็นยังไงบ้าง หันหน้ามาทางนี้ดิหันหน้ามาอย่างนี้เออ
อ๋อ สบาย
สบาย
สบายมาก
อืมได้อะไรบ้างลูกหนูตั้งแต่หนูเรียนมาสี่ปีหนูได้อะไรบ้างหนูไม่รู้
ของเล่นทั้งนั้นเลย
ฮะ
ของเล่น
ได้คุณผู้ชมคะตั้งแต่เรียนมาสี่ปีหนูได้อะไรได้ของเล่นทั้งนั้นเลย
ของเล่นทั้งนั้น
<laughs> ชอบชอบชอบนี่คนนี้ตัวน้อยนี่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสักพักจะ
ได้ของเล่นวันเดียวมาสี่ตัว
อ๋อหนูชื่ออะไรครับ
ตูมครับ
น้องซูมน้องซูมอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ห้าครับ
ห้าขวบเรียนกอล์ฟมานานแค่ไหนแล้วครับ
เออตั้งแต่
ปี
เด็กๆครับ
ตั้งแต่เด็กๆอ๋อตอนนี้หนูโตแล้วใช่ไหมครับลูก ตั้งแต่เด็กๆนะคะคุณผู้ชมอืมดูท่าจับจับไม้ซะก่อนคนนี้นี่เจ๋งมากนะเล็กพริกขี้หนูนะคะ
แสบมากครับ
แล้วคนนี้ล่ะคนนี้คนนี้ อ่ะยิ้ม คนนี้ได้ข่าวว่า โปรไทม์บอกว่าเป็นคนที่แสบที่สุดแสบยังไงคะยูริไหนเล่าให้ฟังหน่อยไหนหนูเผาตัวเองให้พี่ฟังหน่อยเร็ว
ถูกต้อง ไม่รู้ค่ะพูดแสบยังไงค่ะ
แต่หนูก็ปกติหนูก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องพูดเยอะค่ะ
โอ้ถูกต้อง ชัดเจนค่ะคุณผู้ชม
แต่ที่นี่นะครับได้ข่าวว่าคือเริ่มต้นด้วยที่พัตเตอร์นะครับคือการพัตแล้วค่อยไปที่สวิง เริ่มเริ่มจากสั้นก่อนนะครับแล้วก็คือโปร
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่จะให้จับเหล็กเจ็ดเหล็กอะไรแต่ที่ผมผมชอบนะเริ่มจากสั้นสั้นไปยาว แล้วก็เป็นพื้นฐานที่รู้สึกว่าคือการปะทะการ impact ก่อนในการในการพัตนะครับ
อืม
แล้วก็
ความรู้สึก
เน้นเรื่อง feeling นะครับเน้นเรื่อง feeling แล้วก็สวิงแต่ละคนนี่ดูค่อนข้างจะจะสวยโดยเฉพาะน้องน้องซูมนะฮะตัวเล็กแสบมากแล้วแบบคือ
feeling ความรู้สึก
เสียมากแบบ
ซ้าย ซ้ายเขาแบบว่าซ้ายเขา
อย่างเงี้ย
ซ้ายเขาสาดแบบว่าคือสาดหมดจริงๆนะฮะ สุดยอดมากน้องซูมหันยิ้มยิ้มให้กล้องนิดนึงครับ
น่ะ หล่อด้วยหล่อด้วยมาอย่างงี้ลูก
ดูความสูงผมก็เป็นคนที่ตัวไม่สูงนักนะครับคุณผู้ชมดูว่าน้องซูมสูงแค่ไหนนะครับ แต่วงสวิงเขานี่แบบว่าคือซ้ายที่สาดสุดๆเลยนะครับสาดแล้วแบบโอ้โห
นี่ตัวสูงเท่านี้
release ไปสุดยอดมากครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ
Family นี่แน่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 แกล้งเหรอแกล้งเหรอ
แคดดี้เท่าไหร่อ่ะ
อายุเหรอคะนาย
ฮะ โอ บี อะไร โอ บี
มาถึงช่วงที่หลายคนอยากจะรู้นะครับว่าวันนี้ศัพท์ของกอล์ฟสแลงนั้นเป็นคำว่าอะไรไปติดตามกันครับ
แคดดี้เท่าไหร่อ่ะ
อายุเหรอคะนาย
ระยะ
สามร้อยสามสิบหกค่ะ
อ๋อก็แค่นั้นอ่ะ อืม
โอ บีค่ะนาย
ฮะ โอ บี อะไร โอ บี ฉันเพิ่งหัดดีไม่รู้จัก
ครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า โอ บี ซึ่งเราจะพบบ่อยๆในสนามกอล์ฟนะฮะ โอ บี ย่อมาจากว่า out of bound O U T O F B O U N D แปลเป็นภาษาไทยหมายถึงว่าตีออกนอกเขตอุปสรรคของสนามที่กำหนดไว้ มีโทษปรับนะครับถ้าตีออกด้าน โอ บี หมายถึงว่าถ้าท่านตีออก โอ บี แล้วท่านจะต้องกลับมายืนที่เดิม ตีที่เดิมนะฮะ ภาษากอล์ฟเรียกว่า ปรับโทษและปรับ ระยะทางด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องระวังระวังนะครับ การจะตีออก โอ บี เนี่ยมีทั้งเฟดออกก็มีนะครับ ดอหมายถึงว่า โอ บี ด้านซ้ายเนี่ยก็ออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไว้แล้ว ตีกอล์ฟ ให้ตรงได้ใจความอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ
โอ้โหวันนี้
เป็นไงบ้าง
โอ้วันนี้ผมสุขใจมากครับพี่
ยิ้มกุ้มกิ่มมาเลยฮะ
โอ้โหแต่ละช่วงแต่ละช่วงนี่คือน่ารักทั้งนั้นเลยครับ
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ คุณอ้อมอินคาหรือว่าอ้อมคนคู่เนี่ย โอ้โห นอกจากจะเป็นนักกอล์ฟที่ผมสวยแล้วนะ วงสวิงยังสวยอีกด้วย
หน้าพี่เขาหวานตั้งแต่สมัยแบบว่าคือตอนนู้นคิดว่าเป็นผู้หญิงอะฮะ
หวานมาก นะฮะ
หน้าสวย
ครับ
วงสวย
ครับ
สกอร์ดี
ส่วนเรื่องของเด็กๆของคุณก็ผมเชื่อว่าผู้ปกครองหลายคนที่ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกอยากจะส่งบุตรหลานไปเรียนกอล์ฟแล้วล่ะ
ว่าคือได้เยอะฮะได้เรื่องของของสมาธิได้เรื่องของคือ
ครับ
เด็กส่วนใหญ่เด็กเด็กเด็กจะ hyper คือไม่ไม่ค่อยอยู่ไม่อยู่กับที่อะไรเงี้ยเล่นนั่นแต่มีคนหนึ่งฮะห้าขวบกว่าๆน้องซูม
อืม เป็นไงบ้าง
ตัวเล็กๆแต่ว่าคือสวิงเขาเนี่ยแบบว่าคือเขาสาดซ้ายนะครับพี่ตู่แบบว่าเขาสาดแบบตึงอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืมอืม
แล้วเด็กตัวเท่านี้แล้วตัวตัวเล็กมากฮะ
อนาคตสดใสเลย
ใช่ครับ
นะครับครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรานำมาเสนอกันครบถ้วนเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของเฮฮาบ้ากอล์ฟในสัปดาห์นี้นะครับกลับมาพบกับรายการเราได้ใหม่เป็นประจำนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็สามารถที่จะชมรีรันได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้นะครับ
กับรายการสนุกสนุกที่มีชื่อว่าเฮ
เฮฮาบ้ากอล์ฟ
ฮาบ้ากอล์ฟ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับโอ้พี่ตู่น้องพัตเตอร์นี่ผมว่าน่าจะให้โปรจับไปลื้อมันเราเพราะว่าน้องพัตเตอร์โตแล้ว
บ น่า basic น่าจะดีกว่า
โอ้แต่ละคนเด็กๆแต่ละคนเล็กๆงั้นเลย
ใช่ไหมฮะ
ส่วนลูกสาวผมเนี่ยผมก็ดูแล้วที่นั่นน่าสนใจนะฮะเพราะดูวงสวิงแต่ละคนนี่แบบว่าคือพื้นฐาน
อืม ครับ
basic มันไม่เหมือนมวยวัดอย่างผมเนี่ยนะ
ใช่ใช่เราเราต้องฝึกมาตั้งแต่สมัยที่เขาเด็กๆเลยนะเขาจะจำแล้วก็เขาจะมี basic ที่ดีติดตัวมาตลอด
คุณแล้ว
สนุกสนุกและก็มีความสุขปลุกใจคึกคัก เกมกอล์ฟนั้นมีเสน่ห์และน้ำมันสุดเท่เฮฮาบากอล์ฟ